สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เดินเดินมาก็มาเจอตู้เต่าบินเฉยเลยนะคะ จริงๆเราก็ได้ยินชื่อมานานแล้วค่ะ แต่ไม่เคยใช้บริการเลย วันนี้ก็จะขอถือโอกาสนะคะ ลองใช้บริการเลือกสักหนึ่งเมนูดูซิว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือไม่นะคะ ก็จะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ เข้ามาก็จะเห็นเลยค่ะ เป็นมีมีเมนูแนะนำมีประเภทชา มีประเภทต่างๆ นานามากมายนะคะ เมนูแนะนำก็คิดว่าเขาน่าจะรวมทุกอย่างที่เป็นยอดฮิตอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูกาแฟค่ะ แต่ขอสารภาพนะคะว่าตนเองนั้นเราไม่ดื่มกาแฟค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทชาค่ะ เครื่องดื่มชาต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นนมโกโก้และคาราเมลค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นจะเป็นนะคะโปรตีน shake นะคะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพก็จะเหมาะกับเมนูนี้มากๆเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำโซดาและเมนูอื่นๆค่ะ โอ้โห หลากหลายเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรานั้นนะคะ ก็จะขอเลือกเป็นประเภทเมนูโปรตีน shake นะคะ เฮ้ๆก็คือจะขอดูแลสุขภาพสักนิดนึงค่ะ และเราเองก็จะเลือกมัทฉะโปรตีนค่ะ เป็นชาเขียวนั่นเองนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นให้เลือกประเภทความหวานค่ะ เราขอเป็นไม่เอาน้ำตาลเลยนะคะ และก็จะขอเลือกเป็นนะคะ ก็จะเป็นรับหลอดนะคะ แล้วก็รับฝานะคะ ตรงนี้ก็คือเพื่อกันหกค่ะ ก็ต้องขอรับสักนิดนึงค่ะ แล้วก็กดซื้อเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ระบบมันก็จะคำนวณขึ้นมาค่ะ ราคา แล้วก็ให้เราเลือกประเภทช่องทางการชำระค่ะ ว่าเราจะเลือกประเภทช่องทางการชำระแบบไหน ซึ่งเราขอเลือกเป็นชำระเงินสดค่ะ ค่ะ ตรงนี้เนื่องจากไม่มีแบงค์ย่อยนะคะ ก็ใส่แบงค์ร้อยไปเลย เดี๋ยวเครื่องก็คงจะต้องทอนให้เรานะคะ ค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก่อนที่ อ่า อ่า เราก็ต้องกดตรงเป็นรับเงินทอนตอนนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทรค่ะ เพื่อที่ว่าจะน่าจะเป็นการสะสมคูปองหรืออะไรพวกนี้เพื่อแลกในครั้งต่อๆไปนะคะ ค่ะ ก็คือพอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินทอนก็จะออกมาแล้วค่ะ สามสิบห้า บาทนะคะ ค่ะ แล้วเราก็รอนะคะ รอให้ระบบมันทำการผสมเครื่องดื่มให้กับเรานะคะ แต่ว่ารอไม่นานค่ะเพื่อนๆนะคะ ระหว่างนี้ก็รับอุปกรณ์รอไปแป๊บหนึ่งค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นมัทฉะโปรตีนชาเขียวของเรานั่นเองนะคะ เมนูนี้จะเป็นเมนูเย็นนะคะ ก็หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ เขียวๆนวลๆนะคะ โอ้โห น่าทานเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เราอาจจะต้องมาลองดูนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเราไม่ใส่น้ำตาลแล้วอาจจะต้องลองชิมดูค่ะ ก็น่าจะเป็นมันๆนะคะ นวลๆอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ เป็นยังไง เป็นยังไง ลองชิมดูแล้วเป็นยังไง โอ้โห หน้าตาเธอ หน้าตาเธอ เป็นยังไงคะ เออ ก็ไม่แย่สักเท่าไหร่เนาะ โอเค เราเป็นคนที่ไม่ทานหวานได้อยู่แล้ว ก็โอเคค่ะเพื่อนๆ นะคะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ